สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ก๊อกนิวอยู่บนแบบจุดที่สูงที่สุดนะครับ ในสวนก้องจิรภาสนะครับ เป็นสวนที่มีโครงการโคกหนองนาที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมวิวสวยๆนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างครับ นี่จุดนี้เป็นจุดที่สูงมากๆนะครับ เท่ากับตึก3ชั้น นะครับ นี่ อยู่บนต้นไม้นะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยจะทำโดมขึ้นมาให้เราชมวิวนะครับ อยู่บนต้นไม้แล้วก็มีที่นั่งด้วยนะครับ นี่ข้างล่างก็จะเป็น ออฟฟิศนะครับ หลังสวนคาเฟ่นะครับ อยู่สวนก้องจิรภาสอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่โครงการเขาใหญ่มากนะครับ โคกหนองนา นะครับ บริการเครื่องดื่มและก็อาหารเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะครับ มีให้เลือก เราได้ชิมได้ชมมากมายนะครับ นี่สูงนะครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวจะพา FC ทุกท่านไปดูนะครับ เสียวนะครับนี่นี่นี่ นะครับส่องลงไปด้านล่างนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ เห็นโคกหนองนาแบบกว้างเลยนะครับ มีอาหารให้เราได้ เลือกนะครับ รับประทานเยอะนะครับ แล้วเราก็สามารถมาเลือกนั่งซุ้ม นั่งรับประทานเป็นครอบครัว หรือว่ามาเป็นกลุ่มมาเป็นคณะเนี่ยน่าเลือกนั่งได้เลยตามสบายนะครับ แต่ว่าวันนี้ฝนตกนะครับ นี่เรามาอยู่ตรงนี้ก็ยังรู้สึกสั่นๆอยู่นะครับ สูงมากนะครับ นี่ เท่ากับตึก3ชั้น4ชั้นนู้นเลยครับนี่ครับนี่ เห็นวิว กว้างนะครับ นี่ โคกหนองนานะครับ มีทั้งเลี้ยงสัตว์แล้วก็ ทำนาแล้วก็รอบๆคันนี่เราก็จะปลูก ต้นไม้นะครับ มีทั้งไม้ยืนต้นแล้วก็ไม้ผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางนาหรือว่ากล้วยหรือว่า มะพร้าวนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ อันนั้นก็มีกังหัน ลมนะครับ สวยๆนะครับ ตรงนู้นก็จะมีซุ้มแล้วก็มี โดมให้เราชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ตรงต้นตาลนะครับ สวยมากๆนะครับ ซึ่งก๊อกก๊อกนิวเองก็ได้พาชมไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ตรงบริเวณนี้ก็จะมี สระนะครับ ไว้เลี้ยงปลาแล้วก็มีที่นั่งรับประทานอาหารด้วยนะครับ มีเรือให้พายด้วยนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ แต่ว่าวันนี้แฉะนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น สวนครัว สวนอาหารนะครับ ร้านอาหาร ออฟฟิศไว้คอยบริการนะครับ มีอาหารให้เราเลือกรับประทานได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหาร อีสานนะครับ ก็สามารถสั่งได้มีให้เลือกทุกอย่างพร้อมเครื่องดื่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟและก็เครื่องดื่มทุกชนิดครับ มีร้านขนมนะครับ ร้านกาแฟนะเค้กนะครับ มีให้เราได้เลือกกินทุกอย่างนะครับ เข้ามาที่นี่ไม่ต้องกลัวอดนะครับ อยู่ได้ทั้งวันนะครับเขาเปิดตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ ท่านผู้ชมอยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้ามาที่ตัวอำเภอกุฉินารายณ์เรามาเจอสี่แยกไฟแดงนะครับ มันจะมีสี่แยกไฟแดงใหญ่อยู่สี่แยกเดียวนะครับ ถ้าเรามาจากกรุงเทพนะครับ มาเส้นทางที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เข้าสู่อำเภอกุฉินารายณ์ก็มาเจอสี่แยกไฟแดงนี้นะครับ เราก็เลี้ยวขวามา ก็เลี้ยวขวามาก็มาทางเส้นจังหวัดมุกดาหารประมาณ 500 เมตรก็ถึงแล้วครับ หาไม่ยากนะครับ ถ้ามาจากทางมุกดาหารนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ก่อนจะถึงสี่แยกไฟแดงก็ประมาณ 500 เมตรนะครับ อยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ หาง่ายนะครับ ถ้ามาจากขอนแก่นนะครับ ตรงมาจากทางขอนแก่นก็มาเจอสี่แยกไฟแดงแล้วก็ตรงนะครับ ตรงมาทางจังหวัดมุกดาหารก็อีกประมาณ 500 เมตรนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งขวามือเรานะครับ อยู่ฝั่งขวามือเราก็ถึงแล้วนะครับ สวนก้องจิรภาสนะครับ กาแฟหลังสวนที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศดีดีครับ ดีมากครับ บรรยากาศดีมากครับ นี่เดี๋ยวจะพาลงแล้วนะครับคันนี้ นี่นี่นี่ครับ นี่ลงแล้วนะครับ ไปลงไปข้างล่างกัน นี่นี่ต้องระวังลื่นนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับฝนตกระวังลื่นนะครับ นี่นี่ครับนี่ต้องระวังลื่นนะครับคุณผู้ชมระวังลื่นฝนตกในต้นไม้นะครับจุดชมวิว อันนี้ก็เป็นด้านล่างนี่ครับสวนก้องจิรภาสนะครับ สวยงามครับเดี๋ยวจะพาไปชมนี่สวยๆนี่ครับบรรยากาศดีมากเลย ท้องทุ่งเขียวขจีเลยครับนี่ สวยจริงๆ บรรยากาศครับเห็นแล้ว อยากนั่งอยู่นานๆ ไม่อยากไปไหนเลยนะครับ ชอบมากบรรยากาศแบบนี้ ถ้าใครนะครับ จะมาเที่ยวก็มาได้อย่าง FC ถ้ามาจากทางบ้านกกอกก็มาทางอำเภอเขาวงนะครับ ก็มุ่งสู่อำเภอกุฉินารายณ์พอถึงอำเภอกุฉินารายณ์ก็เลี้ยวซ้ายมาทางมุกดาหารนะครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับ ก็อยู่คันนี้ก็สวนก็จะอยู่ฝั่งทางขวามือนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ